นู่นมาเลเซียนี่ผมเดินไปใครมั่งไม่รู้จักผมเดินไปสิงคโปร์นี่ไปโกลเด้นไมล์นี่นะครับมีใครบ้างไม่รู้จัก นะครับเออ นะครับผมถามหน่อยดิเฮียนะครับก็รู้จักกันทั้งนั้นแหละนะครับเอ่ยชื่อไปปู่มหามุนีรู้จักว่าโอ้โหไม่ได้นะอย่าไปยุ่งกับเขานั่นน่ะไอ้เฮียเขาบ้าจริงนะนั่นน่ะทุกคนบอกอย่าไปยุ่งนะไอสัตว์เลี้ยวทุกรายนะครับไม่ครอบครัวชิบหายนะครับก็เกิดวิบัตินะครับนี่นะครับมึงเห็นไหมล่ะนะครับช่องต่างๆเอากูไปออกเมื่อก่อนนะโจมตีกูอะปิดหมดอะเห็นป่ะเออถามว่าปิดเพราะอะไรไม่ได้เกี่ยวนะกูไม่ได้มีแบ็คกรรมนะครับกรรมนะครับยิ่งทำยิ่งเจ๊งเคยเจอป่ะนั่นแหละเขาเรียกกรรมเพราะกูพูดอ่ะกูพูดด้วยเอาเอาหัวใจพูดกูไม่ได้ใช้ปากพูดนะที่มึงเห็นอยู่เนี่ยกูใช้หัวใจพูด นะเนี่ยมึงดูไว้คนที่เขาใช้หัวใจพูดนะครับแล้วเขาไม่ได้พูดเพื่อตัวเอง แต่เขาพูดเพื่อหัวใจของทุกๆคนทั้งประเทศ เข้าใจอ่ะเออนี่แหละเขาเรียกว่าคน เขารู้จักนะครับพูดพูดยังไง เพราะฉะนั้นน่ะเล่ห์เหลี่ยมการพูดของมึงนะนะกูบอกให้มึงไม่ผ่านหรอกนะครับมึงกับกูอ่ะมึงยังแค่แบบสมัยกูเฟี้ยวอ่ะไอสัตว์มึงยังนั่งเล่นเจียวอยู่เลยจริงๆนะไอช่องอำมหิตนะสมัยกูเฟี้ยวเนี่ยมึงยังนั่งเล่นกับเจียวอยู่เลยอันนี้เรื่องจริงนะเออมึงกลับไปคิดดูดีๆ ครับผม เหลืออดครับนะครับเนี่ยเหลืออดมากนะครับ ทุกวันนี้นะครับผมบอกให้ตั้งแต่ผมไม่มีสื่อนะครับพี่น้องประชาชนผมพูดตรงๆนะทุกวันนี้ผมไม่มีสื่อนะนี่ครับนะครับดูนะครับงานผมนี่แม่งเพียบเลยไม่ต้องใช้สื่อเลยนะครับเนี่ยผลิตภัณฑ์เนี่ยลีอาเนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์ลีอานี่เข้ามาหาผมนะครับพี่ศิลปินนะครับค่ายต่างๆเข้ามาขอจองตัวกันบานเลยไม่เห็นต้องใช้สื่อเลยนะครับเนี่ยบริษัทแต่ละบริษัทเนี่ยเพียบเลย นะครับผมไม่เห็นต้องโชว์ต้องโพสต์ต้องอะไรเลยไม่ต้องเลยผมก็ทำงานของผมอยู่อย่างเงี้ยดูแลเมียดูแลลูกผม ผมไม่เห็นจะต้องใช้สื่ออะไรเลย นะครับดังแล้วอะนะครับเออนะครับมีแต่คิดวันๆหนึ่งคิดว่าได้กำไรจากผลิตภัณฑ์มาแล้วจะนำเงินกำไรนี้ไปช่วยอะไรสังคมได้บ้าง เนี่ยคนอายุรุ่นผมเนี่ยสี่สิบห้าสิบเนี่ยคิดอย่างเดียวว่าเหมือนกับพิมพิพายอ่ะเขาคิดไงอายุเขาขนาดนี้แล้วเงินก็ขนาดนี้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาไปประโยชน์ใช้สอยอะไรช่วยสังคมมันดีขึ้นช่วยให้สังคมมันสงบช่วยให้สังคมมันรู้สึกว่าเรายังรักกันเหมือนพี่น้องถึงไม่ได้เกิดในท้องเดียวกัน เออ ไอ้เหี้ยแต่ข่าวเนี่ยนะครับสื่อมวลชนช่องนี้แม่งสมแล้วแหละไอ้สัตว์ที่กูเปลี่ยนชื่อให้มึงเป็นช่องอำมหิตอ่ะ นะครับสมควรแล้วล่ะนะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนเลยมึงเชื่อกูมึงเชื่อกูนะกูเอาว่ามึงช่องมึงดังมึงเปลี่ยนชื่อเลยสัตว์เป็นชื่อช่องอำมหิต อ่านี่เรื่องจริงเลยนี่กูตั้งให้มึงเลยนะเออให้มึงโดยตรงเลย นะครับแล้วก็ไม่มีใครกล้าอยากไปออกรายการแล้วอ่ะกลัวนะครับกลัวนะครับกลัวเหมือนในลุงพล นะครับกลัวนะครับโอ้โหอย่าว่าแต่ลุงพลเลยสัตว์กูยังกลัวเลยนะครับโอ้โหเอาไปออกไปขนาดนั้นไอสัตว์ปั้นซะสวยหรูเลยนะครับแหมคุยกันทางโทรศัพท์ด้วยนะอ่าหมอยังไงอ่ะเออพี่อย่างนี้ได้ไหมครับอย่างนั้นได้ไหมครับเออวันไหนทำไมกูรู้อ่ะกูนั่งอยู่ที่สำนักเนี่ยทำไมกูรู้อ่ะเออไอ้เหี้ยกูเป็นครูนะเว้ยมึงดูแววตากู นะเออถ้าถ้ากูจ้องใครเนี่ย ไม่กระพริบไม่ต้องกลัว ทุกลมหายใจ นะถ้ายังไม่จบกับลุงพล เดี๋ยวเราได้เจอกันทุกวัน นะครับนี่มึงกูก็อยากจะรู้ไงกูอยากให้มึงเห็นไงนะครับเวลาที่มึงโดนพูดซะบ้างอ่ะได้แต่พูดเรื่องของประชาชนใช่ไหมเดี๋ยวกูพูดเรื่องของมึงบ้างนะครับสนุกอ่ะกูบอกได้แค่นี้สนุกอ่ะมึงจะได้รู้ไงนะครับของจื้อเขาเวลาเขาปราบคนเขาปราบยังไง นะเออนะครับขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่เสียสละเวลานะครับเข้ามาพูดคุยนะครับต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับพวกเราต้องดูแลกันแล้วนะครับในยุคนี้นะครับทุกคนเข้ามาหาเรามีแต่ผลประโยชน์เนาะนะครับอย่างที่เห็นแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนเนี่ยทุกวันนี้แทบจะพึ่งใครไม่ได้แล้วครับ เราต้องรักกันเองแล้วนะครับเออประชาชนต้องช่วยกันดูแลแล้วครับบอกตรงๆแต่ละคนมีแต่ผลประโยชน์พอหมดผลประโยชน์แม่งก็ทิ้งเราอย่างกับหมาข้างถนนเนาะ นะครับน่าสมเพชนะ <laughs> เหี้ยนะ ใช่ไหมนะครับแล้วก็นะครับฝากนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับทั้งที่อยู่ในต่างประเทศนะครับแล้วก็ที่อยู่ในประเทศไทยเรานะครับกระจายข่าวไปนะครับคลิปเนี้ยนะครับแล้วก็นะครับยูทูบเบอร์นะครับลงก็ตัดนะครับถ้อยคำหยาบๆให้มันดูแบบน้อยลงเดี๋ยวช่องท่านจะติดเหลืองนะครับเพราะว่าผมใช้ถ้อยคำแต่บางคำก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับมันก็ไม่ได้หยาบอะไรมากมายใช่ไหมฟังได้ไหม นะครับอ่ะสามร้อยกว่าท่านฟังได้ไหม อ่ะเอาฟังได้กด เลขหนึ่งมานะครับฟังได้ไหมปู่พูดหยาบคายอ่ะ นะครับอืม ปู่พูดหยาบคายตบปากสามที <laughs> เดี๋ยวจะว่าเครียดไม่ได้เครียดนะอืมแต่มันอัด มันอัดอั้นอยู่ในหัวใจนะ อีกฝั่งหนึ่งก็ผู้มีพระคุณ นะอีกฝั่งหนึ่งก็ผู้มีพระคุณอีกฝั่งหนึ่งก็คนตรงคนดี นะครับนี่ นะครับกูไม่รู้จะพูดยังไง นะ นี่ นะครับอยากฟังได้อ๋อฟังได้ฟังได้แหมขอบคุณครับแหมฟังได้นะที่อย่างเงี้ยฟังได้นะ ครับ <laughs> นะครับ ก็นี่แหละครับช่วยเท่าที่ได้ที่ช่วยนะครับแล้วก็กระจายข่าวบอกพี่น้อง เอฟ ซี นะครับให้กระจายข่าวไปทั้งสี่ภาคแล้วก็กราบเรียนมายังผู้ใหญ่นะครับหน่วยงานของรัฐทุกระดับชั้นนะครับให้พิจารณาคำพูดของผมว่าผมต้องการอะไรจากพวกท่านนะครับเนี่ยผมต้องการอะไรนะครับมันดีหรือเปล่านะครับสำหรับทางเลือกนะครับผมมั่นใจว่าวัยวุฒินะครับของพวกท่านฟังคำพูดผมออกแน่นอนนะครับเพราะมันมีคำพูดอะไรที่ผมต้องการคืออะไรเนาะผมไม่ต้องการเห็นใครเสื่อมเสียไม่ต้องการเห็นสื่อมวลชนเสื่อมเสียแต่สิ่งที่พวกผมต้องการคือทุกคนรักกันอย่างประชาชนอย่างพี่อย่างน้องนะครับอย่าพยายามนะครับกลั่นแกล้งกันอย่าพยายามนะครับพูดไปในสิ่งที่ไม่ดีทำให้สังคมแตกแยก <coughs> ครับผมก็มันไม่มีใครไง ผมมองมาตั้งนานแล้วยังไม่มีสื่อเอ่อยังไม่มีสื่อมวลชนไหนเข้ามาพูดในเรื่องเกี่ยวกับประเด็นของลุงพลนะปล่อยให้เหมือนกับลุงพลเดินอยู่คนเดียวนะครับจะให้พี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์มาพูดก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะโดนไอ้พวกนั้นมันตอกอีกขนาดลุงพลยังไม่รอดใช่ไหมมันต้องเจออย่างผม <laughs> ต้องเจออย่างผมไอ้พวกเหี้ยนี่ต้องเจออย่างผมนะพูดดีกับพวกมันพูดไม่ได้อย่าไปพูดนะครับมันต้องเจออย่างผมนี่นะเดี๋ยวเจอกันนะครับเนี่ยต้องเจออย่างผมนี่ชัดเจนนะแล้วไม่มีกลับคำนะครับเนี่ยไม่มีคำไหนลั่นวาจาไปแล้วไม่มีคืนคำ หัวใจของครูนะครับถ้าบอกไปแล้วคือบอกไปแล้วแล้วก็ย้ำแน่นหนักนะครับจะกี่ร้อยกี่พันครั้งก็ยังดำรงอยู่คำเดิมกูยืนข้างประชาชน ไม่ว่านะครับลุงพลจะดีหรือชั่ว พวกมึงไม่มีสิทธิ์มาตัดสิน อ่ากูบอกได้แค่นี้ลุงพลจะดีจะชั่วพวกมึงไม่มีอำนาจในการตัดสินหรือใส่ความหรือคิดว่าเขาดีหรือเขาชั่ว นะครับ คิดเอาแล้วกัน ถ้าคิดว่าไหวจะวัดกับผมจะชนกับผม ก็ลองดูนะครับว่าใครมันจะกระเด็นก่อนกัน ครับขอบคุณมากครับนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากนะครับพี่น้องนะครับทุกๆท่านนะครับก็ผมจะนะครับพูดในประเด็นนะครับ สื่อข่าวล้วนๆ สื่อมวลชนล้วนๆใช้สิทธิ์ผมบ้างไงนะครับแล้วก็กระจายใน YouTube นะครับนะก็คือช่อง YouTube แล้วก็คลิปเนี่ยนะครับผมอนุญาต นะครับคลิปผมที่ผมไลฟ์สดเนี่ยผมอนุญาตให้กับยูทูบเบอร์นะครับทั่วประเทศนะครับนำไปสร้างรายได้ได้ นะครับผมอนุญาตให้ท่านเอาไปใช้นะครับโดยทางบริษัทผมไม่ยุ่งนะครับเเพราะว่าทางบริษัทของผมเนี่ยนะครับเน้นช่วยเหลือประชาชนนะครับในช่วงโควิดด้วยนะครับท่านยูทูบเบอร์ทุกท่านมีสิทธิ์ที่จะตัดนะครับอ่าส่วนนี้ชอบส่วนไหนตัดแต่ขอนะครับว่าอย่าใส่ถ้อยคำกระชากใจหรือหมิ่นประมาทแค่นั้นพอครับนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนะครับทางฝ่ายกฎหมายของผมไปเห็นเข้ามันจะเกิดปัญหา เพราะเขาจะดำเนินการก่อนที่จะมาบอกผมนะครับผมมีหน้าที่เซ็นอย่างเดียวยินยอมยูทูบเบอร์โดนผมไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งโดนไปแล้วเป็นยูทูบเบอร์ดัง นะครับตอนนี้กำลังขอผมอยู่นะครับ ผมก็จะช่วยนะครับผมก็จะช่วยนะครับผมก็จะถอนฟ้องให้นะครับแต่ผมขอนะครับผมมีเงื่อนไขคุณต้องสอนประชาชนให้ผมหน่อย เห็นไหมผมแฟร์ไหมผมเป็นครูที่แฟร์ไหมเออคุณด่าผมคุณประนามผมในช่อง YouTube ของคุณคุณเขียนแคปชั่นนะครับดูถูกเหยียดย่ำผมฮะผมไม่เอาอะไรคุณเลยผมแจ้งความฟ้องคุณเนี่ยและเรียกคุณมาถอนฟ้องให้ด้วยแต่คุณต้องสอนสังคมให้ผมนี่เป็นไงเออเปลี่ยนจากโจรให้มาเป็นคนดีเห็นไหมเดี๋ยวคุณสอนเหมือนกับที่คุณพูดไลฟ์สดว่าผมหรือคุณอะไรนั่นแหละผมจะให้คุณสอนสังคมนะครับแทนตัวผม นะครับทำให้ผมถูกใจหน่อยนะครับผมอยากเห็นคุณเป็นครูรุ่นต่อไปบอกรุ่นน้องๆว่าน้องเราชอบใครไม่ชอบใครอยู่เฉยๆเนาะเออเอาไว้ให้แบบว่าเหตุผลไม่ดีเราค่อยๆพูดกันเออพี่ครับอันนี้มันใช้มันใช่เหรอครับเออเราเป็นครูบาอาจารย์เราพูดอย่างนี้ได้เหรอพี่เออผมก็อธิบายทุกคนเข้าใจผมหมดนะนะครับลูกทรงลูกศิษย์อะนะครับเนี่ยเห็นข่าวผมดังๆดังๆผมบอกว่าผมแสดง นะครับนี่มันเป็นการแสดงผมรับจ้างเขามา ห้าพัน นะครับศาลก็ลงอย่างนั้น ห้าพัน นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นน่ะนะครับขอให้ทุกท่านนะครับพี่น้องคนไทยนะครับดูแลกันนะครับดูแลกันเองนะครับไม่มีใครนะครับฟังคำผมนะและนี่คือสัจธรรมโลกไม่มีใครรักเราเท่ากับพ่อกับแม่ญาติพี่น้องถึงบางครั้งด่ากันว่ากันนะครับก็ยังรักกันอยู่ดีเพราะอะไรฮะเพราะเยื่อใยความสัมพันธ์เราอยู่ด้วยกันเห็นหน้ากันทุกวันนะครับคงจะไม่แบบว่าเห็นหน้าปุ๊บตูมด่ากันเลยอย่างนี้ไม่ใช่หรอกครับ นะครับบางทีบางสิ่งบางอย่างครับผมอยากให้พี่น้องบ้านกกอกทุกท่านคิดนะครับ อยากให้ท่านเข้าใจนะครับอยากให้ท่านกลับมาเป็นหมู่บ้านกกอกและอยู่กับพ่อปริจิตตะเออปริจิตตนคราชนะครับดูแลนะครับความอุดมสมบูรณ์รู้ไหมพญานาคผมจะเล่าให้ฟังนะครับสั้นๆได้ใจความเชื้อสายพญานาคเนี่ยนะครับมีหลายอย่างนะครับทำไมผมถึงต้องออกมาค้านเรื่องเกี่ยวกับการทุบทำไมผมต้องเข้าไปยื่นเรื่องเดี๋ยวผมไปยื่นเรื่องนะครับเรื่องเกี่ยวกับพญานาคเมืองมุกดาหารเป็นตำนานของผาแดงนางอายนะครับเป็นดินแดนแห่งนาคราชซึ่งในประวัติศาสตร์ในประเทศไทยไม่มีใครไม่รู้จัก แล้วอยู่ดีๆจะมาทุบทำลายนะครับจังหวัดของตัวเองได้ยังไงนะครับเออนี่เดี๋ยวผมจะให้เจ้าหน้าที่นะครับดำเนินเอกสารขึ้นกระทรวงนะครับวัฒนธรรมนะครับและนะครับกรมป่าไม้นะครับให้หน่วยงานของรัฐนะครับได้มีส่วนร่วมนะครับในการพัฒนานะครับจังหวัดมุกดาหารให้เจริญสืบเนื่องต่อไปครับ